หมาที่ไหนมาเห่าวะเนี่ย เออ เเอาอะไรมาให้เนี่ย
Hey, boy, where's your owner?
เฮ้ไอ้ หนู เจ้าของแกไปไหนแล้วเนี่ย
Okay then, let's stick together.
เจ้าของแกคงไม่อยู่นะงั้นแกก็มาอยู่กับฉันแล้วกัน สวัสดีครับนี่คือเกม Wasteland Survival นะครับเป็นเกม เอาชีวิตรอด เรามาติดเกาะเกาะหนึ่งที่มีแต่ zombie นะครับเกมก็จะออกแนว Last Day on Earth แหละครับ ไม่มีอะไรมากมายนะฮะทำความเข้าใจง่ายๆก็คือ ลอยทะเลมาติดเกาะ ซึ่งมีแต่ zombie แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยก็ เราคงจะต้อง คุยหาของก่อนแล้วกันนะฮะ มีเสื้อผ้า ใส่ก่อน มี zombie แต่เราคงตีมันไม่ได้มั้งตอนนี้ ผ่านไปก่อนวิ่งหาไม้หาอะไรก่อนแล้วกันนะฮะ หลบไปก่อนหลบไปก่อน ภารกิจแรกที่เราควรจะทำก็คือเคลียร์ zombie ให้หมด รอบๆที่พักของเราเราจะมี ที่พักของเราอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่ไงแล้วเราก็โดนมันไล่ตีแล้ว โอ้ยต่อยไม่ได้ไหมเนี่ยเอามา มัด มัดโอ้โห6 กับ 4เอาสิเอาสิ ตายไหมเนี่ยมาอีกตัวด้วยเดี๋ยวที่ยังไม่ได้คราฟของโอ้ย ได้มัดนี่แหละ ไม่น่าตายนะ โอ้โห หน้าคราฟของก็กดตัว N ได้เลยนะครับตัว N หรือไม่ก็ตรงมุมขวาล่างเมื่อกี้นี้ ผมว่าเราควรจะ คราฟ หน้า3ก่อนเพราะว่า ผมจะเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วค่อยฟาร์มของ กดชิปในการย่องนะครับ ยังไม่ได้ใส่ของเลย กด B เพื่อเปิดเมนูกระเป๋านะครับ เวลาเราย่องข้างหลังนี้เราจะฟาดเหมือนเราจะฟาด แรงขึ้น2เท่าผมว่าใครก็รู้มั้งครับเนี่ย สำหรับคนไม่รู้แล้วกันนะฮะ กล่องนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อมีของเราประจำวัน ดีก็ยังดีมีพยาบาลให้ อยู่ไหนวะ ไหนดูสิ นี่คือ ผ้าพันแผล อันนี้กล่องฟรี ได้โค้เหรอ โอเคก็ยังดี ได้ปืนมา ตอนนี้เราคงยังไม่ต้องใช้นะเก็บไปใช้ที่มันยากกว่านี้แล้วกันครับเราก็ย่องๆ ไล่ๆหวดไป เป็นการเคลียร์พื้นที่ก่อน พร้อมกับเก็บเบอร์รี่ไปด้วย ประทังชีวิตไปก่อน เจออีกตัวแล้วหวดไป ค่อยๆหวดไปฮะ อย่าไปวิ่งไปหวดด้านหน้านะเดี๋ยวมันมาลุมเยอะ นี่ไง ตรงนี้อยู่เยอะจังอ่ะ อยู่กันเยอะไปนะ หวดไปก่อนหวดไป ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน หวด หัวแบะ มึงอีกตัวมึงอีกตัวมึงอีกตัวนึงนี่ไงเก็บเบอร์รี่ก่อน ประทังชีวิตด้วยการกินเบอร์รี่นะ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง หาใครอยู่ยืนทำอะไรตรงนี้ ย่องเข้าไป ยืนอยู่ตัวเดียว ยืนอยู่ตัวเดียว ไม่เหงาหรือไงยืนอยู่ตัวเดียวในกล่องนี้มีอะไรเอ่ย วิมีไม้ กาว นั้นเราสามารถคราฟอะไรได้บ้าง ไม้เบสบอล ยังไม่คราฟดีกว่า มันยังไม่น่ายาก เก็บไม้ตามทางไปด้วยนะฮะ เผื่อไม้เราพัง ซึ่งมันมีโอกาสพังอยู่แล้วเหลือไม้เหลืออยู่หน่อยเดียว ไม่ย่องไป โอ้โห อ้อมไปตีตัวหลังสุดดีไหมเนี่ย โอ้เยอะ เยอะไปไหมเนี่ย ไม่ได้ยินหรอกมั้งอย่าได้ยินเชียวนะอย่าได้ยิน โอ้โหฝั่งนู้นเพียบ เพียบไปหมดเลยโอ้ย ค่อยๆไป ไม้จะพังแล้ว ไม้จะพังแล้วตายก่อนได้ไหม ตีตีตี ไม้ผมจะพังแล้ว คราฟใหม่สักอัน ไม้มี13อันไม่เป็นไร ใช้ได้ยาว หันหน้าด้วยอ่ะ อ้อมเอาครับโอ้โห โดนลุมถ้าจะ ไม้พังแน่เลยอ่ะ เปลี่ยนไม้ดีกว่า นี่หวดไป นั่นไงรู้ตัวแล้ว มีเวลาเก็บได้มา เดินมาสิมาเลยมาสิมาสิ นั่นตัวอะไรอะ ยุงเหรอเนี่ย โอ้โห ถ้าเจอยุงตัวขนาดนี้นี่โอ้โหเห็นด้วย จิ้มทีเดียวเลือดก็หมดตัวแล้วมั้งเนี่ย ให้อะไรเอ่ย ให้ผ้ามา นี่คือ ล้อรถล้ออึ๊บไป อุ้ยไม้ เอาก่อน อึ๊บ หนักนะเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มีไม้ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เก็บไม้ก่อน เอ๊ะ โอ้โห แล้วพี่เบิ้มสองตัวนี้เขาตีอะไรกันเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันไปจัดการตัวเล็กก่อน อ้อมหลังไป หลังไปหวดหวดหวด เก็บเบอร์รี่ครับ มีอีกตัวนึง มีตัวหันหน้ามาด้วย ไม่เป็นไรไม่น่าจะมีปัญหาหวดไปหวดหวด วิ่งอ้อมหลังไป หวดไปสิหวด หมดยัง ตรงนี้อีกตัวเหรอเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เก็บเบอร์รี่ ตรงนี้มีกลุ่มหนึ่ง ย่องไปครับ เราหวดด้านหลังตลอด หวดหวดหวด ตรงนั้นมีกลุ่ม3ตัวเนี่ย เดี๋ยวก่อนเอาทีละตัวก่อน ย่องเอาทีละตัว อือ อือ อืม หวดดิหวดอุ๊ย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 เอาแล้วไง เอามาสิมา บวกได้เว้ยบวกได้เว้ยต่อยด้วย เอ๊ะเมื่อกี้คาบไม้ไปหรือยัง ต่อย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 แม่งกันเลย ศพนี้มีอะไรอ่ะ คือ แอนเดอร์สันไดอารี่ อ๋อเป็นไดอารี่ที่แอนเดอร์สันเขียนบอกเรื่องราว อ๋อเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์แล้วก็การ เอาชีวิตรอดนะครับ เดี๋ยวสิเก็บมาก่อนสิ เป็นไดอารี่เล่มเก่านะครับเขียนโดยแอนเดอร์สันน่าจะเขียนเมื่อไม่นานมานี้แหละฮะ ทำไมนายมาตายอยู่นี่ล่ะ เอาเสื้อไปด้วย เผื่อได้ใช้งาน เดี๋ยว เมื่อกี้รู้สึกว่า ไม้เรา จะพัง นี่เลยก็ได้มา เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตีอ้วนสองตัวนั้นดูแล้ว ไม้หน้าสามไม่น่าจะพอ โอ้ มา อยู่ไหน พี่เบิ้มสองตัว เอ๊ะเมื่อกี้พี่เบิ้มสองตัวอยู่ตรงไหน ต่อยอยู่แถวไหน เจอแล้ว พี่เบิ้มนี่ไงพี่เบิ้มตีดิตีดิเฮ้ยมันมีเดี๋ยวมันมีหนอนมันมีหนอน มันมีหนอนมีหนอน นี่หวดหนอนด้วย เอายังไม่หมดยังไม่หมด พี่เบิ้มให้ ผ้าอันนี้คืออะไรอ่ะคอย Monster Meat เนื้อเหรอ เนื้อของพวก zombie เนี่ยนะกินได้เหรอ อันนี้อะไรเอ่ย กระเป๋าติดรถเหรอ น่าจะหมดแมปแล้วนะฮะ เดี๋ยวขอวิ่งดูก่อน ผมจะทำเป็นภารกิจไปนะครับมันต้องมีวัตถุประสงค์กันเนาะเพราะว่าถ้ามันไม่มีวัตถุประสงค์ผมว่า ดูผมฟาร์มน่าจะเบื่อ เดี๋ยวก่อนคลิปนี้ก็ เก็บพวกสัตว์ไปด้วยแล้วกัน หาเนื้อด้วย จะได้มีเนื้อไว้กิน กวางจ๋า ได้หนังและเนื้อ อีกตัวมีอีกตัว เคลียร์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตให้หมด ตีให้หมดแมป มีอีกไหมมี นะจ๊ะ มา กวางจ๋า โอ้ กระเป๋าเราเต็มเหรอ กระเป๋าเต็ม ดูซิว่าคราฟกระเป๋ายังไงวะเนี่ย ผ้ามีแล้วเหลือต้นหญ้าหาต้นหญ้ากันเถอะ เดี๋ยวนะ หาต้นหญ้ามันก็วางไม่ได้สิ เดี๋ยว เอาของไปเก็บ ถ้ามีเสียงนกไม่ต้องตกใจนะครับ นกมันร้องอยู่บนต้นไม้บ้านผมอะ เดี๋ยวก่อนเก็บก่อนหญ้า5ชิ้น5ต้น5ต้น 2 3 5ได้กระเป๋าแล้ว ใส่เลย ส่วนกระเป๋านี้ทิ้งไปไม่ได้ใช้แล้ว ได้ช่องเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง ที่เห็นมีกระต่ายอยู่ตัวหนึ่ง กระต่ายนี้ก่อน หมดยัง น่าจะ หมดแล้ว ใช่ไหม นกบ้านผมร้องดังมากเลยอะ ดูก่อนสิ น่าจะหมดแมปแล้ว เดี๋ยวดูซิเขามีอะไรให้ทำ งั้นก็เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปแรกนี้ก็คือ การเคลียร์พื้นที่รอบๆบ้านนะครับเคลียร์ zombie แล้วก็เคลียร์ สัตว์เพื่อหาเนื้อในช่วงเริ่มแรกนะครับ แล้วก็ EP ต่อไปก็น่าจะเป็นไปตาม quest ไปเรื่อยๆแหละครับ ให้ไปบุกป่า ฆ่า zombie ตัดต้นไม้อะไรเงี้ยครับก็ quest นี้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม